เห็นไหม
เหมียว เหมียว ซื้อปลาทูมาฝากเหมียวด้วย เอา <laughs> ไปดึงขาเหมียว
เห็นมัน
นี่ไงปลาทูไปตลาดมา
ปลาทูกินหรอ
ปลาเข่งใหญ่นี่สามสิบบาท
เหนียว เหนียวอยากกินปลาทู
ปลาทูใหญ่สามสิบบาท แล้วก็
มันมันเพิ่งแม่ย่างไปย่างมาอยู่อยู่
เข่งเล็กสำหรับเหมียว เข่งได้ยี่สิบบาทพอ <laughs> สองเข่ง <laughs>
แต่ตัวน้อยนะคอยกินประหยัดเอา
คอยกินประหยัดเอา
จงไว้คือตาเล็กฟัน
เอาไม่สนใจเลยตะกี้วิ่งมาหาแล้ว ยายมามันได้ไปหายายแทน เหมียวคิดถึงยาย เหมียวคิดถึงยายบ่สนใจปลาทูเลย
แมว
เหมียว
แมว ใครอยู่จักอะไร
มาแล้ว เห็นปลาทูแล้วด้วยเนี่ย
อย่างนี้แล้วอย่างนี้
เห็นไหม
นั่งลงลูกนั่งลง
เอาอาหารเม็ดให้มันหรอบ่
ไอ้นกเที่ยให้มันละจ้ะ
บ่อ๋อ
ประมาณ
อ๋อ เดี๋ยวค่ำๆให้กินปลาทูเนาะ ค่ำๆให้กินปลาทูเนี่ยปลาทูเหมียวเนี่ย ให้เหมียวหมดเลย
ไปหา
<laughs>
อืมอืม อืม
ดมดูสิดมดูชอบไหม เออเดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้ ไปหายายคือเรา หางกดหางกลมๆดูดิ อ่าหางกด นั่นถอยไปถอยไปได้บ้างไปเหยียบใส่เด้ออ่ะ มาเดี๋ยวแม่แกะให้อย่าเพิ่งเอาไว้เก็บก่อน
ว่างจากตอนนี้
เก็บก่อน
เขาตักไว้
เก็บก่อน เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเนาะเหมียวเนาะ ไปไปหายายมันไปหายายมันไป หายายมันไป
สิไปซื้อเขา
<laughs> เอ้เหมียวเหมียว เหมียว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 อยากกินปลาทูเหมียวอยากกินปลาทู อืมนะของเหมียวหมดนั่นแหละของเหมียวหมดนั่นแหละ
เมื่อที่ อุ่นเต่ามันเนาะ
ไปเดี๋ยวแม่จะไปแกะให้แล้ว เอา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  เอามานั่งตักก่อนแล้วมาขึ้นตักก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้กิน